เอาละครับมาพูดถึงเรื่องของสายไฟฟ้า
อืม
ธรรมดาเราเห็นสายไฟฟ้าอากาศแบบนี้ก็คืออยู่ตามเสาไฟมองขึ้นไปบางทีอาจจะรกหูรกตาอยู่บ้างนะฮะแต่ปัจจุบันการไฟฟ้านครหลวงนะครับเขามีการปรับปรุงให้เป็นโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินให้เกิดความสวยงามของบ้านเมือง
ค่ะ โอ้โฮ ดีคุณไม่มีอะไรมารกหูรกตาแล้ว
เออ ใช่นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มเติมอีกเจ็ดโครงการของการไฟฟ้านครหลวงให้กลายเป็นมหานครแห่งอาเซียนด้วยเรื่องราวดีๆแบบนี้ติดตามได้จากรายงานครับ
โครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นระบบสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงเพื่อปรับทัศนียภาพเขตเมืองกรุงเทพให้มีความสวยงามรองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียนระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร เจ็ด โครงการภายในระยะเวลา สิบ ปีใช้เงินลงทุน สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ปีนี้เริ่ม สาม โครงการภายในเส้นทางสามเสนรอบพระตำหนักจิตรลดารโหฐานเทพารักษ์สุขุมวิทและวงเวียนใหญ่อรุณอมรินทร์ ส่วนโครงการที่เหลือในเส้นทางติวานนท์แจ้งวัฒนะลาดพร้าวรามคำแหงสาทรเจริญราษฎร์และเขตพื้นที่เมืองชั้นในจะเริ่มดำเนินการในปีถัดไป
การที่จะเข้าไปในพื้นที่ทำงานจริงๆ เรื่องการจราจรก็เป็นสิ่งสำคัญ ตรงนี้เราก็จะต้องไปขออนุญาตจากตำรวจจราจร ก่อนนะซึ่งตำรวจจราจรมักจะให้การไฟฟ้าทำงานตอนช่วงสี่ทุ่ม จนถึงตีห้าหลังจากหลังจากนั้นเราก็ต้องคืนพื้นที่
โครงการสายไฟฟ้าใต้ดินพิจารณาจากความต้องการเร่งด่วนในพื้นที่ถนนสายหลักแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าและบริเวณสาธารณูปโภคสำคัญโดยไม่มีผลกระทบต่อผู้ใช้ไฟฟ้าเดิมเว้นแต่ผู้ขอใช้ไฟใหม่และผู้ใช้ไฟที่มีพื้นที่ระยะ ห้าสิบ เมตรจากขอบถนนต้องติดต่อเจ้าหน้าที่กฟน.เพื่อรับทราบข้อกำหนดการติดตั้งอุปกรณ์ให้รองรับกับระบบสายไฟใต้ดินประชาชนที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ เอ็ม อี เอ Call Center โทร หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข่าว Thairath ทีวี รายงาน